ช่วง Singha World of Speed ได้เสียงตอบรับจากแฟนความเร็วและเกมเมอร์อย่างล้นหลามอีกครั้งสำหรับกิจกรรม Singha eRacing Challenge ที่จัดขึ้นโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นร่วมกับบริษัทกลางปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนณบูธของสิงห์คอร์ปอเรชั่นในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด หลังเปิดโอกาสให้แฟนความเร็วเข้ามาขับรถแข่งฟอร์มูล่าวันผ่านซิมูเลเตอร์เพื่อคัดเวลาผู้ที่ทำเวลาดีที่สุด ยี่สิบสี่ คนเข้ารอบสุดท้ายซึ่งผลการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศวงสวัสดิ์ระวีศรีหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีในรถแข่งคิกเซาเบอร์ขับนำม้วนเดียวจบคว้าแชมป์ไปครอง ซึ่งหลังจากจบการแข่งขันและการมอบรางวัลคุณวิรุณภัทรมนัสกุล Head of Sport Sponsorship บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดเผยว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่สิงห์ eracing Challenge ประสบความสำเร็จโดยมีแฟนความเร็วเข้าร่วมจับเวลารอบคัดเลือกกว่า หนึ่งพัน คนต้องขอขอบคุณแฟนความเร็วทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมและหวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดียิ่งๆขึ้นไปในการจัดงานครั้งต่อไป